กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
มงกุฎนั้นเกาะอยู่บนอะไรอ่ะ
หอช้างไง
เกาะอยู่บนไข่เหรอ
ก็มี ทุกวันนี้มีแต่คนเรียกพี่กลวยว่าเป็นพระบอสว่าไง
เป็นพระ
ใครพูดวะ
มันเป็นไข่
ต้องลดทั้งแก๊งแล้ว
ได้ไงเห็นไหมเวลาพี่จอนบอกเป็นไข่
เฮ้ยผมไม่เคยนะพี่ตังกวย
พี่ตังกวยเป็นไข่
ไม่ผม
ไข่ต้ม
หนูไม่เคยพูดนะคะ
ผมโคตรรักอะผมโคตรรักอะ
ไม่เคยพูดนะ
เขาไม่น่าจะพูดบ้างพี่เดชวันนี้เขาลืม
วันนี้พีเตอร์ไปล้อพี่กล้วยผมบอกว่าอย่าไปล้อพี่กล้วย
นั่นอยู่เงียบอยู่เงียบแล้วอ่ะ
ไอ้ดอกคูณสนามบินล่างอ่ะ
ได้พี่จะเล่นกันอย่างนี้ผมใช่ไหมพี่มั่งโอเค คือเราไม่รักกันแล้วใช่ปะล่ะเราไม่อยู่ข้างกันแล้ว
พี่จอมมึงใช้ปืนหมี
เอาตัวรอดไงเดี๋ยวหัวโล้น
เออ
กระจายกระจาย
อย่าให้ผมบอกบอสเรื่องนั้นนะ
ตังกวย
พูดเลย
มาเล่นดีกว่าเล่นดีกว่าป่ะ
พูดเลย
เต้ว่าอยากกินไข่อะตังกวย
อย่าโมงนะ
เฮ้ยแต่ถ้า มันลนทั้งแก๊งมันก็จะแบบว่าไม่ต้องได้เปรียบเสียเปรียบกันไง
มือซ้ายมือเจอซ้ายมือ
ฝ่าเล่นดีๆรอปืนนวดแล้วค่อยว่ากัน พี่วางแล้วพี่วางแล้ว
ไปดันขึ้นไปดันขึ้น เอาเพื่อนหน่อย
บอสล่างหลังบอส
เล่นไปกลางหน่อยเล่นไปกลาง เล่นตัวเยอะ
เพื่อน ที่ชุบ
พี่ยอดหันไปยิงข้างขวาพี่ยอด
ตานะ
พี่มั่งพี่มั่งพี่มั่งชุบหลังหน่อยพี่มั่งพี่มั่ง
เอวโทษ
ตายนอกวงเพื่อนตายนอกวง
มีดเป็นมีด
บูได้บูได้ไหม
อะไรนะ
หนูยืนให้หนูยืนให้
ไปเอาไหม
เพื่อนตายนอกวง
ใช่นั่นน่ะ เพื่อนคนไหนอ่ะ
แทนที่จะหิ้วมาชุบข้างใน
ทำไมไม่หิ้วมาชุบข้างในวะ
มันก็ไปนอกวงเกินไอ้เหี้ย
ผมเอาพี่เอไปชุบแล้วทำไม่เกิด สถานการณ์ย่ำแย่
เขาบอกให้นับก่อนนับก่อน
ก็มีปืนไหม
มีคนเนี่ย
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
3 2 1แล้วก็มีแล้วก็มีเห็นว่ามีปะ ตายเยอะก็ตายเยอะ
ผสมซ้ายเยอะอย่าไปรับขวาเยอะผสมซ้ายเนี่ย
ดูเบอร์เยอะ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 
ตายนะปืนตายหนึ่งนะ
ปืนเขามีบอกเดี๋ยวปืนเขามีบอก
เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้
มีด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 กันกูดีกันกูดีกันกูดี
มีดได้แล้วมีดได้แล้วมีดได้แล้ว
จะตาย
ให้เลี้ยวเล่น
โดนไม่โดนลุมกินโต๊ะอยู่ข้างนอกกูเห็นมันพูดร่างของสาร พี่ชายใหญ่ครับปากยังไม่หายครับพี่ คิดถึงพี่ชายใหญ่ครับคิดถึงมากมากเลยครับ
กูเล่นอยู่กับตู้ไงแต่ยอดยิงกูแล้วกูโดนซ้ำตาย
ยี่จะบายมา
เมื่อกี้ใครเล่นนอกวงอ่ะเหมือนโดนลุมเลยอ่ะ
กูเล่นอยู่กับตู้แหละ ยอดแม่งยิงโดนกูแล้วเขาซ้ำกูตาย
เออกูก็โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยกูรับไม้หนึ่งปุ๊บกูจะตีไม้สองไอ้ยอดยิงกู
ช็อตพี่โต้โดนลุมกี่โต๊ะนี่แม่งแย่จัด
ไปเซ็ตของแล้วไปเซ็ตแล้ว
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ